สวัสดีครับ มีรถสวยๆทรงหรู วี ไอ พี มาฝากหนึ่งคันนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานสไตล์นี้นะครับ มาชมเช็คดูได้ครับ สรุปตัวท็อป Nissan Teana เครื่อง สองพันห้า ปี สองพันสิบ รถสภาพสมบูรณ์สวยๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำจัดทรงมางามๆแบบนี้เลยครับ ล้อแต่งแล้วก็มีส่วนของโช้คปรับสูงต่ำได้ครับ แล้วก็เลขทะเบียนนี้ให้ไปเลยนะครับ ปลายท่อคู่สไตล์ วี ไอ พี ของแท้นะครับ มาชมเช็คที่มินบุรี บริการจัดส่งได้ทั่วไทย เครดิตดีผ่อนได้ ห้าพัน โดยประมาณผ่อน หก ปี สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เปิดราคานี้เลยครับ ราคาเปิดมางามๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ รถสภาพสมบูรณ์งามๆแบบนี้ ถ้าท่านกำลังหาทรงนี้ไม่ต้องไปแต่งเองแล้วครับ ราคาสภาพแจ่มเลย นี่เลยครับ ทะเบียนก็สวย ชุดแต่งก็งาม จัดทรงมาแล้วภายในยิ่งสวยหรูมากๆนะครับ มีซันรูฟพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอ Android มาเรียบร้อย กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บาน ปรับไฟฟ้าทั้งคันครับ แล้วก็มีแอร์หลัง มีม่านหลัง กับทรงหรูๆของแท้ในสไตล์เทียน่านะครับ ถ้าท่านกำลังหานะครับ ฝากไว้พิจารณา มาเช็คชมดูได้เลยครับ อยู่ที่มินบุรี โดยรวมนะครับ รถซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมอะไร เพราะว่าเช็คและคัดเก็บงานมาเรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจว่าท่านชอบ และพร้อมกับงบประมาณที่นำเสนอหรือไม่ เปิดราคานี้เลยครับ ใครสนใจก็เตรียมตัวเตรียมใจกำเงินมาได้เลย มาเช็คมาชม ภายในสวยๆ ปุ่มพุชสตาร์ท ภายในงามๆแบบนี้แหละครับ จอก็พร้อม เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ มาชมได้เลยนะครับ โดนแน่นอนถ้าท่านพร้อมและสนใจ มาขับกลับไปได้เลย เอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่าง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ในเล่มแจ้งว่าเป็นมือที่สามนะครับ แต่น่าจะเป็นสองมือนะครับ น่าจะมีไฟแนนซ์สักหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ไมล์แท้ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตร นี่ครับ งามๆ นำมาฝากแล้วนะครับ ที่เหลือสมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจ สำหรับผมชี้เป้านำเสนอการันตี ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ การันตีการจัดส่งได้ทั่วไทย ส่วนใครที่ชอบอยากจะมาชมมาทดลองขับก็ได้เลย เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในสไตล์นี้นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณา หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของเทียน่านะ ก็ไปดูอู่เก่งๆ อะไรถูกๆ อะไรดีๆ หาได้จากที่ไหน ก็ต้องเข้าไปในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ ก็จะมีสมาชิกที่ใช้งานอยู่จริงมาแบ่งปันประสบการณ์ รวมถึงช่างและพ่อค้าก็เข้าไปขายของ ลองชมดูนะครับ ไปดูตัวจริงได้เลย สวยมากๆนะครับ ทะเบียนงามๆแบบนี้ สวยๆ จัดทรงมาแล้ว ของแต่งนี่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ ให้ไปเลยครับ ไม่ถอดออกอะไรเลย ทรงนี้ได้ไปไม่ต้องซ่อม